โอ้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไทย เริ่มเดินไปพร้อมกัน
ผมบัญญัติบรรทัดฐานกับคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์ครับพี่น้องครับ วันนี้ยกทีมยกคณะผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์ มาขอแรงสนับสนุน จากพี่น้องที่เคารพทุกคนครับบัญญัติบรรทัดฐาน คุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์อ๋อนี่ไก่บ้าน ไก่บ้านอ๋อนี่ชิ้นละ200ไม่แพงเลยนะความจริงนะเนี่ย ครับได้ยินเสียงหัวเราะ อะไรได้ยินเสียงหัวเราะค่อยสดชื่นหน่อย ครับผมเบอร์26ครับบัญญัติบรรทัดฐาน ไม่ใช่นางคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ไม่แน่ใจว่าข้างในจะมีรูปผมหรือไม่ คนนี้ รู้สึกตัวจริงจะหล่อกว่ารูปนิดหน่อยใช่ไหม <laughs> ครับคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์ก็มาด้วยครับประชาธิปัตย์ครับ ยืนหยัดรับใช้พี่น้องที่เคารพมา77 ปีเต็มแล้วครับ วันนี้ ยกทีมยกคณะมาจากกรุงเทพ ครับพี่น้องครับประชาธิปัตย์มาแล้วครับวันนี้บุกตลาดหนองหินเลย เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วผมรับราชการอยู่ที่จังหวัดเลย มาหนองหินบ่อย มาอยู่สำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบทจังหวัดเลย ครับพี่น้องครับ แต่ก็ยังซาบซึ้งในน้ำใจไมตรีของคนจังหวัดเลยมาโดยตลอดครับ เมื่อเป็นนักการเมืองแล้ว ก็ยังมีโอกาสได้แวะมาเยี่ยมเยียนจังหวัดเลยของพี่น้องที่เคารพเป็นระยะระยะวันนี้ครับพี่น้องครับยกทีมยกคณะมาพบกับพี่น้องที่เคารพอีกครั้งหนึ่งครับ คุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์คนนั้นเป็นรองหัวหน้าพรรค สิคนนี้เพิ่นเป็นหลานคุณยาโม ที่จังหวัดโคราช คนนี้สิมาดามจันทิวา ผมบัญญัติบรรทัดฐาน สิวเอาภาษาเลยได้ เพราะสีมาเหตุงานเหตุการณ์อยู่จังหวัดเลยโดน ครับฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้เบอร์10ครับเบอร์10เบอร์10เบอร์10ที่กรุงเทพเรามีมาดามเดีย ที่จังหวัดเลยเขามีมาดามจันทิวา เบอร์10ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับคนนั้น รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับเพิ่นซีอยู่อุดรธานี ชื่อนายชัยโยธ ครับผมบัญญัติบรรทัดฐานครับพี่น้องครับอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับคุณหญิงกัลยาโสพลพานิช วันนี้ยกทีมยกคณะผู้สมัครรับเลือกตั้งของเราครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณจันทิวาเบอร์ 10ครับมากราบคารวะพี่น้องที่เคารพที่นี่เพื่อขอแรงสนับสนุน ขายดีบ่ครับ ขายเบิดแล้ว แต่ว่าก็ว่าคุณยิน มอยดูหน้าทานหน้าทาน ฮะอ๋อ ครับ ครับครับผมบัญญัติบรรทัดฐาน สงสัยตอนที่ผมมารับราชการอยู่ที่จังหวัดเลยหนูยังไม่เกิด แน่นอน ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ นี่ทิ้งความเจริญจากเมืองหลวง ปิ๊กบาน คนนี้เป็นคนที่พัก การเมืองวันนี้ เราต้องการหญิงเก่ง หญิงเก่งมีเยอะแต่หญิงกล้าอย่างคุณแม่นี่ หาบ่ง่าย ขอบคุณหลายขอบคุณ ลูกชายว่าหลังเลือกตั้งอย่าลืมเอาใบสมัครมารับสมาชิกที่นี่2 คน ขอบคุณหลายขอบคุณหลายผมบัญญัติบรรทัดฐานครับ อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ พร้อมกับคุณชัยยศ เยรเมธากร รองหัวหน้าพรรคและคุณหญิงกัลยาโสพลพานิชรองหัวหน้าพรรค พี่น้องครับวันนี้มาทีมใหญ่ครับ ยกทีมใหญ่ ครับพี่น้องครับประชาธิปัตย์มาแล้วครับบัญญัติบรรทัดฐาน คุณหญิงกัลยาโสพลพานิช คุณชัยยศ เจรเมธีกร และผู้สมัครรับเลือกตั้งของเราครับ มาดามจันทิวา พรพิทักษ์สิทธิ์เบอร์ 10หมายเลข 10บัตรสีม่วงสีลงเบอร์ 10บัตรสีเขียวสีลงเบอร์ 26พี่น้องครับประชาธิปัตย์มาแล้วครับผมบัญญัติบรรทัดฐาน ผมบัญญัติบรรทัดฐานเบอร์ 26บัตร2ใบ ใบหนึ่งเบอร์ 10ใบหนึ่งเบอร์ 26บัตรสีม่วงกาเบอร์ 10บัตรสีเขียวกาเบอร์ 26ขอบคุณมากขอบคุณมากสลัดผักผลไม้ อย่าดูไอ้นี่มากนะ ถ้าดูนานๆในตาเรามันมีปัญหา เขาให้ดูประมาณสัก40 นาทีแล้วก็หยุดพัก อย่าดูติดต่อกัน ขยันเรียนหนังสือนะจ๊ะต้องขยันเรียนหนังสือ ครับพี่น้องครับ ประชาธิปัตย์มาแล้วโอ้แตงโม นี่แตงโมบ้านไหนเนี่ย แตงโมที่ไหน โอ้ มีแตงโมส้มโชกุนโอ้ ครับพี่น้องครับยกทีมยกคณะมากราบคารวะพี่น้องที่เคารพถึงนี่ครับ3 รอบแล้ว ยังไม่มั่นใจเลยพาคนแก่มาอีกรอบหนึ่ง การเมืองวันนี้เราต้องการผู้หญิงให้เข้ามาสู่วงการเมืองเยอะๆเราต้องการหญิงเก่ง เราต้องการหญิงกล้าที่ไม่กลัวใคร เพราะว่าอย่างผมเนี่ยไปเอ่ยปากด่าใครเพื่อนเตะเอาแต่ผู้หญิงอะ เขาไม่กล้าเตะเดี๋ยวว่ารังแกผู้หญิง <laughs> สำคัญว่าเลือกหนึ่งได้สอง <laughs> เลือกแม่ได้ลูกเขาใช้คำว่าผู้แทนราษฎร ถูกต้อง เขาแจกเงินมา ต้องคิดซะว่าเขาให้เราช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนผู้แทนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ครับว่าไม่มีคำว่าต้องมีสมองหนูเมื่อกี้ถ้าคิดว่ามันยาวไปหนูอาจจะบอกว่าเราต้องมีกึ๋นต้องมีกึ๋น
นางจันทิวา พรพิทักษ์สิทธิ์
ครับขออนุญาตก่อนนะคร
หรือมาดามัจัน
บ
เลือดเนื้อเชื้อไขคนไทยเลย
ขออนุญาตทุกคนครับ
100% เป็นลูกสาวอดีตกำนันเลือกจันทิวา
ฝากไว้ด้วยนะครับ
พรพิทักษ์สิทธิ์เบอร์ 10 พรรคประชาธิปัตย์เข้ามาเป็น
ครับขอบคุณมากให้ขายดิบขายดี สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน ครับพี่น้องครับผมบัญญัติบรรทัดฐาน อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับเมื่อหลายสิบปีก่อนเคยรับราชการอยู่ที่จังหวัดเลย ในหน่วยงาน สำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบท เราก็ลาออกไปลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้แทนราษฎร เราก็ได้เป็นเรื่อยมา ไอ้ม่วงน้ำดอกไม้นี่มันของจังหวัดเราเองเหรอ ของพิษณุโลก สีสวยๆนะ ชมพูอมเหลือง น้ำดอกไม้สีทองอ๋อ แล้วก็ไม่แพงนะ40 บาทเองโลน คนชวนวันนี้ ก็กลับมาจากพิจิตรเมื่อวานวันนี้จะอยู่กรุงเทพ คนแก่ต้องให้พักมัน ขนาดคนหนุ่มอย่างผมยังต้องพักเลย ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับโชคดีนะครับโชคดีครับโชคดีครับโชคดี
ได้สิ่งนั้นเดินตามฝันก็คอยถึงจุดหมายให้ชีวิตของทุกๆคนสดใส ให้หัวใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกันเริ่มต้นใหม่ กอดคอกันไว้